ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลูดี้กาเลติรายงานว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจากับคริสตัลพาเลซสำหรับการคว้าตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีมให้ได้ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะทำการปิดตัวลงในวันที่ 1 กันยายนนี้ แม้ว่าทีมหงแดงจะทำการคว้าตัวจิโอวานี่เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งจากปาม่ามาแล้วก็ตามแต่พวกเขาก็ยังคงต้องการตัวเกฮีมาร่วมทีมด้วยเช่นกัน การบรรลุข้อตกลงยังไม่เสร็จสิ้นในตอนนี้เนื่องจากพาเลซยังคงต้องการค่าตัวของนักเตะอยู่ที่ประมาณ 45-50 ล้านปอนด์ส่วนลิเวอร์พูลคงไม่ให้เกิน 35-40 ล้านปอนด์ เกฮีกระตือรือร้นที่จะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์อย่างมากและหวังว่าสโมสรจะหาทางประนีประนอมกันได้ในที่สุด ระวังเจอบ้างลูนี่เตือนลิเวอร์พูลหลังอีซักงัดข้อนิวคาสเซิลแรงเวนลูนี่อดีตยอดกองหน้าชาวอังกฤษตั้งคำถามว่าลิเวอร์พูลควรจะดึงอเล็กซานเดอร์อีซักไปร่วมทีมจริงๆหรือไม่หลังจากที่อีซักแสดงท่าทีพร้อมทิ้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบไร้เยื่อใย อีซักเคยเป็นขวัญใจของสาวกสาลิกาดงจากการโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เขาแสดงท่าทีอยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบชัดเจนจนทำหลายเรื่องที่ไม่ถูกใจแฟนบอลนิวคาสเซิลซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้แฟนบอลนิวคาสเซิลสาปส่งดาวเตะทีมชาติสวีเดนอย่างหนัก รูนี่แสดงความเห็นว่าการที่เขาปฏิเสธจะมาซ้อมคือสิ่งที่จะทำให้เขากลับมาสู่ทีมได้ยากมากๆมันมีเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจกันและเขากำลังเดินไปในทิศทางที่ผิดบางทีเขาอาจได้รับคำแนะนำแบบผิดๆก็ได้ มันยังมีประเด็นของทีมที่พยายามจะเซ็นสัญญากับเขาด้วยซึ่งกรณีนี้มันดูเหมือนจะเป็นลิเวอร์พูลผมหมายถึงทีมที่อยากได้เขาต้องกังขาว่านี่คือนักเตะแบบที่คุณอยากได้จริงๆงั้นเหรอคนที่พร้อมทิ้งเพื่อนร่วมทีมและสโมสรใหญ่แบบง่ายๆอย่างนี้เนี่ยนะแน่นอนว่าการย้ายทีมแบบนี้ถือเป็นโอกาสทองที่หาไม่ได้ง่ายๆแต่มันควรจะต้องทำในแบบที่เหมาะสมถึงจะถูก วิธีการย้ายทีมมันมีทั้งแบบที่ถูกต้องและแบบที่ผิดผมเองเคยอยู่ในจุดนั้นมาแล้วตอนที่ผมแจ้งเรื่องขอย้ายทีมสมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกือบบ้าไปแล้วกราฟเปิดใจเล่าช่วงเลวร้ายกับพี่เสือไรอันกราเฟนแบกดาวเตะของลิเวอร์พูลเปิดใจเล่าถึงช่วงเวลาอันเลวร้ายของตนในสมัยค้าแข้งกับบาเยิร์นมิวนิกนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 23 ปียอมรับว่าเขาเริ่มมีความคิดที่หลุดลอยไปหลังจากย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกก่อนจะกลายเป็นฝันร้ายภายใต้การคุมทีมของจูเลียนนาเกลมัน พ่อของกราเฟนแบกเชื่อว่าลูกชายของเขาเกือบจะตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าก่อนที่เขาจะรอดพ้นจากโรคร้ายด้วยการย้ายไปแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว 34 ล้านปอนด์เมื่อ 2 ปีก่อน แม้ผลงานในปีแรกจะไม่เข้าตาเหล่าเดอะคอปแต่กองกลางรายนี้กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตเมื่อฤดูกาลที่แล้วช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ในตอนนี้กราฟได้เปิดใจถึงช่วงเวลาอันเลวร้ายที่เกิดขึ้นในปีนั้น ซึ่งเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียง 3 เกมในบุนเดสลีกาหลังจากย้ายจากอาแจ็กมาร่วมทีมบาเยิร์น กราเฟนแบกเผยว่าผมแทบคลั่งเลย ผมโชคดีที่พ่อแม่ย้ายมามิวนิกเพื่อมาอยู่กับผม ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมอยู่ที่นั่นเพียงลำพัง มันยากมากสำหรับจิตใจ ผมดีใจที่ปีนั้นเราเป็นแชมป์แต่การมีส่วนร่วมของผมนั้นน้อยมากๆ ผมรู้ว่าเรายืนอยู่ตรงนั้นในฐานะแชมป์แต่ผมกลับไม่รู้สึกเหมือนเป็นแชมป์เลย มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากทุกครั้งที่ผมคว้าแชมป์ภายใต้การคุมทีมของนาเกลมัน ผมต้องนั่งดูเกมตลอดเวลา 90 นาทีติดต่อกัน 3 นัด นั่นเป็นตอนที่ผมเริ่มหัวเสียสุดๆ ในช่วงฤดูหนาวผมรู้สึกพอแล้วกับเรื่องนี้ แต่ในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของฤดูกาล ภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลผมได้รับเวลาลงเล่นมากกว่าช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเสียอีก ผมจำได้ว่าผมรู้สึกอย่างไรที่บาเยิร์น แต่ผมรู้ว่าผมสามารถก้าวผ่านจุดตกต่ำนั้นมาได้ และนั่นคือสิ่งที่ผมภูมิใจ วืดทุกถ้วยก็มีจับตาเรทลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ซีซั่นใหม่ ตัวเลขน่าลุ้นแค่ไหน เบทแฟร์ออกอัตราต่อรองลิเวอร์พูลซีซั่น 2025-2026 ลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพคาราบาวคัพแชมเปี้ยนลีกหรืออาจจบแบบมือเปล่า หลังอาร์เนอร์สล็อตทุ่มเสริมทัพครั้งใหญ่ก่อนเปิดซีซั่น โดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่หงแดงใช้เงินเสริมทัพอย่างมหาศาลชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์แม้พวกเขาจะโละนักเตะออกไปหลายรายเช่นกัน แถมยังมีข่าวลือกับทั้งมาร์คเกฮีกองหลังทีมคริสตัลพาเลสและอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าทีมนิวคาสเซิลด้วย จากการลงทุนครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลเบทแฟร์กำหนดอัตราต่อรองล่าสุดออกมาเมื่อ 14 สิงหาคม ก่อนที่สล็อตจะคุมทีมลงสนามเกมแรกของซีซั่นใหม่ ถึงแต่ละ trophy ที่ทีมจากแอนฟิลด์มีโอกาสคว้ามาเป็นเจ้าของดังนี้ ไม่ได้แชมป์เลยแม้แต่ใบเดียว 5-4 แชมป์พรีเมียร์ลีก 13-8 แชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพ 9-1 แชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีก 10-1 แชมป์พรีเมียร์ลีกและคาราบาวคัพ 10-1 แชมป์ FA คัพและแชมเปี้ยนลีก 14-1 แชมป์ FA คัพและคาราบาวคัพ 14-1 แชมป์คาราบาวคัพและแชมเปี้ยนลีก 15-1 แชมป์พรีเมียร์ลีกและคาราบาวคัพและแชมเปี้ยนลีก 40-1 แชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพและแชมเปี้ยนลีก 40-1 แชมป์ FA คัพและคาราบาวคัพและแชมเปี้ยนลีก 50-1 แชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพและคาราบาวคัพและแชมเปี้ยนลีก 150-1 เลียมไทม์จากเดียแอธเลติกรายงานว่าเกมรับคือปัญหาใหญ่ที่สุดในเวลานี้ของทีมลิเวอร์พูล 2 ประตูช่วงท้ายเกมที่ลิเวอร์พูลที่เอาชนะบอร์นมัธในวันศุกร์ที่ผ่านมา ได้แสดงความชัดเจนที่ว่าตอนนี้ทีมหงแดงของอาร์เนอร์มีจุดบกพร่องที่ใหญ่หลวงอย่างมากเลยทีเดียวในเวลานี้ทีมเยือนฉกฉวยโอกาสจากจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นของทีมลิเวอร์พูลที่ผ่านมา และในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่พ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลสนั่นก็คือการเสียจังหวะโต้กลับมากเกินไป และเสี่ยงต่อการถูกเปิดบอลและตัดบอลและถูกเคาน์เตอร์จนทำให้เสียประตูในที่สุด เกมรับที่มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นถึง 2 ตำแหน่งอย่างเจเรมี่ ฟริมปงที่เข้ามาทดแทนแบ็คขวาในตำแหน่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและมิลอช เคอร์เคสที่เข้ามาแทนที่แอนดรูโรเบิร์ตสันในตำแหน่งตัวจริง ซึ่งทำให้เกมรับต้องมีการปรับจูนกันใหม่อีกครั้ง แม้ว่าคู่เซนเตอร์จะเป็นเฟอร์กิล ฟานไดค์และอิบราฮิมา โกนาเต้คู่เดิมก็ตาม หงแดงมีเกมรุกที่หลากหลายและการมาถึงของฟลอเรียน เวียร์ตซ์กับอูโก้ เอกิติเก้ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกได้อย่างมาก แต่กลับกันมันสวนทางกับเกมรับที่มีช่องว่างและช่องโหว่ที่มักที่จะถูกสวนกลับ และถูกยิงประตูได้เสมอจากที่ผ่านมา และตอนนี้ก็เหมือนว่าอาร์เนอร์และทีมงานของเขาก็ยังคงแก้ไขในเรื่องนี้ไม่ได้ แน่นอนว่าการขาดหายไปของแรนกราเฟนแบกในเกมล่าสุดของบอร์นมัธในตำแหน่งเบอร์ 6 นั้นมีความสำคัญอย่างมาก การขาดหายไปของเขาอาจจะส่งผลกระทบทำให้แนวรับหงแดงเปราะบางมากขึ้น โดนเล่นงานหนักกว่าเดิม เนื่องจากที่ผ่านมากราเฟนแบกมักจะอ่านเกมและป้องกันการบุกของคู่แข่งได้ดีมาก และเขายังเป็นคนที่คอยเชื่อมระหว่างแนวรับและแนวรุกได้ดี และเทียบที่จะเป็นคนเดียวที่ทำแบบนั้นได้ด้วย และแน่นอนว่าการกลับมาของเขาจากโทษแบนสู่ตำแหน่งตัวจริงก็น่าจะช่วยทีมได้มากเลยทีเดียว แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเกมรับไม่ควรถูกแก้ไข เพราะนี่จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทีมอื่นที่เล่นกับพวกเขาใช้เป็นการโจมตีเข้าใส่ได้ และหากทีมฝั่งตรงข้ามมีแนวรุกที่มีความเร็วสูง และจบสกอร์ได้เฉียบคม มันก็อาจส่งผลให้พวกเขาถูกเจาะเข้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ลิเวอร์พูลโชว์เขี้ยวหรือบอร์นมัธไม่เก๋ากันแน่ ขอขอบคุณบทความจาก Jackie 3 แต้มแรกนัดเปิดตัวบอร์นมัธเยือนแอนฟิลด์ล่าสุดนี้ตัวเลขบอกว่าเสมอ 1 แพ้ 8 สกอร์รวม 27-4 พร้อมสถิตินัดเปิดซีซั่นของลิเวอร์พูลไม่แพ้ 13 เกมติดต่อกัน แพ้ล่าสุด 2012 ถึง 2013 ที่บ้านเวสต์บรอมวิช 3-0 ชัยชนะของลิเวอร์พูลได้มาแบบลุ้นตัวโกง เหมือนจะง่ายแต่กลายเป็นยาก ต้องชื่นชมอันโดนี อิลาโอล่าใช้นักเตะใหม่ 3 คน โดยเฉพาะกองหลังและประตู แต่วิธีการเล่นใช้ได้ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกมแรกของแชมป์เก่า บอร์นมัธเพรสแบบไม่กลัว อิลาโอล่าไม่มีจัสติน ไคเวิร์ด วัตตาร่าน่าจะย้าย เฮาเซน เคอร์เคส ซาบันยี่ ประตูใหม่ เปโตวิช มิดฟิลด์ใช้เด็ก U21 อเล็กซ์ สกอตเล่นตัวบน มีเดวิดบรูค เซเวนโย เอวานิสัน เปิดฉากเพรสสูงใส่ลิเวอร์พูลแบบไม่ให้บิวอัพ ทำลายการขึ้นบอลและเน้นเกมดุดัน จัดไทเลอร์อดัมไล่ตามฟลอเรนเวียส พร้อมทั้งงัดลูกดุเข้าบวกอย่างหนักหน่วง มีจังหวะบอลหลังลายให้เซเมโยโจมตีเคอร์เคส ผลคือ 45 นาทีแรก ลิเวอร์พูลทำดีแค่ต้นและท้าย 3-4 นาทีแรกโมซาลาห์ยิงให้เปโตวิชออกแรง ช่วงท้ายนาที 37 มีโชคจังหวะขึ้นนำ 1-0 การเล่นร่วมกันของแมกกาอูโก้ เอกิติเก้บวกกับบอลกระดอนหน้าแข้งเซเนซี เข้าทางให้เดี่ยวๆก่อนแปเข้าไปง่ายๆ เปิดตัวด้วยประตูในแอนฟิลด์จากนั้นครึ่งหลังเล่นแป๊บเดียวจิ้มให้กัคโปพาบอลตัดในก่อนเลือกแปมุมสวยๆ 2-0 แล้วมันมาสนุกได้อย่างไรในเกมนี้ อาร์เนอร์เปลี่ยนตัวไม่ผิด นาทีที่ 60 ถอดแบ็กสองข้างออกเพราะหมดแล้ว ฟริมปงกับเคอร์เคสบูกับปีก2ฝั่งเดอะเชอรี่ เห็นชัดเลยว่าอ่อนแรงบวกกับพอนำ2-0 เปลี่ยนตัวดีกว่า คำถามคือแล้วทำไมไม่ให้วาตารุเล่นแบ็กขวา ทำไมไม่ใช้โจโกเมส มองในมุมโค้ชนะครับ เราไม่เห็นวาตารุลงมา 30 นาที แต่ได้โอกาสเพราะบอลนำห่าง 2 ลูก ประกอบกับโกเมสเพิ่งกลับมาซ้อมได้ 2 วัน ลงเล่นอย่างมากไม่เกิน 10 นาที แต่พอเสีย 2-1 นาที 64 รูปเกมชักป้อแป้ จึงต้องส่งโกเมสลงมานาที 72 พร้อมโจนส์ เปลี่ยนเอาแมกกาที่เริ่มหมดและเอกิติเก้ออก ขยับเวียสไปเล่นก้าวปลอมวาตารุและโจนแบ็คขวาโกเมส กระนั้นก็โดนลูก 2-2 นาที 76 เพราะซาร่าเสียบอลแดนบนโดนสวนกลับมา เซเมนโยควบมา 70 หลาก่อนหลอกโกนาเต้หลังหัก แล้วยิงสวบเข้าไปง่ายๆเลย นั่นคือการบุกแล้วเสียบอล2ครั้งโดน 2 ลูก วิธีการเล่นเกมแรกนี้ต้องยอมรับว่า 1. เกมรุกจตุรเทพยังไม่คลิกกัน 2. เวียสโดนรับน้องบอลพรีเมียร์ลีกโดนเต็มๆกระเด้งกระดอน 3. สภาพนักเตะหลายคนไม่พร้อมแมตช์ฟิตเนสยังขาดไป 4. เกมรับยังลุ่มหลวมไม่แกร่งมาก แม้ว่าจะเสีย 2 ลูกจากการเสียบอลระหว่างทางแต่บอลมัดโจมตีแบ็กสองข้างได้ดีมากครึ่งแรกลุ้นขึ้นนำก่อนจากทาวเนียยิงโล่งๆแป๊กเอง กระนั้นถือว่ายกประโยชน์ให้จำเลย นัดแรกขลุกขลักแต่เอาตัวรอดได้ แต่ถ้าคาดหวังป้องกันแชมป์ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อกลับมาเล่นให้ได้อย่างแชมป์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ